หมายเลข 13 ศศิธร พิมพา ชื่อเล่นส้ม ตำแหน่งตัวเซต เซตเตอร์สาวหน้าสวยวัย 21 ปี เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายจากการลงแข่งขันรายการเยาวชนชิงแชมป์เอเชียปี 2012 ที่จังหวัดนครปฐม ภายใต้การคุมทัพของโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาค ซึ่งเป็นชุดเดียวกับลูกยางสาวดาวรุ่งชื่อดังของไทยหลายต่อหลายคน เช่น อัชราพรคงยศ กติกาแก้วพิน หรือแม้แต่ทัดดาวนึกแจ้ง ช่วงก่อนหน้านี้ส้มสามารถเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงกับทางปริญญาผ่านแก้ว และวรรณพรพิษพรหมได้อย่างคู่ขี้สูสี แต่ด้วยอาการบาดเจ็บและเรื่องของการเรียนทำให้เวลาในการฝึกซ้อมน้อยลงไป ส่งผลให้ฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวตกลงจากเดิมพอสมควร อย่างไรก็ตาม ศศิธรยังคงเป็นตัวเลือกชั้นดีในตำแหน่งเซตเตอร์ให้กับสุพรีมได้อย่างไร้ปัญหา แม้ว่าสภาพความฟิตอาจจะเป็นรองคนอื่นๆ แต่ถ้าวัดเรื่องของทีมเวิร์กและความเข้าใจภายในทีม ศศิธรก็ไม่เป็นสองรองใคร